นนท์มาหลอกอย่างงี้ตายดิ นนท์มาหลอกอย่างงี้ตายดิกัดหนอนอย่างเดียวเลยนนท์อ่ะตายดิยี่ตายดิ ขอ อี ไอ้โขดไอ้โขดปะ โขดเปีย
ปลาไม่ดูหรอกนะ
เดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยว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 
อะไรวะไอ้ผลว่า มันยาว
ไอ้เปียไอ้เปียไอ้เปีย เอ้ยเอ้ย อืมโรยใช่ใช่กินโรยตึงตีอ่ะ เฮีย
ไม่ตึงเลยอ่ะ
กระดุ้งเลย เฮ้ยหลุด นั่งกินโรย ไอ้แฟม เฮ้ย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  ครับก็สวัสดีนานาทุกท่านครับเอ่อวันนี้เราก็มาที่สะพานหาดวอนนะก็ ถามว่าทำไมผมถึงมาบ่อย ก็เออมันใกล้บ้านผมอะเนาะใกล้บ้านแล้วก็ ปลาช่วงเนี้ยมันก็เข้าเข้าอยู่ที่สะพานเออตอนนี้มันเข้าทุกที่นะผมบอกเลยว่าว่ามันเข้าทุกที่ครับ ก็ มันใกล้บ้านผมสุดอะเนาะก็เลยว่าเออมันตกที่นี่ดีกว่าเพราะปลามันก็เหมือนกัน <coughs> ปลามันก็ไซส์ไล่ๆกันครับ ก็เลยว่ายังไม่ไปหมายอื่นนะเออถ้าที่นี่มันไม่มีปลาเงี้ยเอออันนั้นนะผมผมจะไปนะผมผมจะไปตกที่ที่อื่นให้ให้ให้ดูนะ แต่ทีนี้ปลามันเหมือนกันครับปลาปลามันเข้าเหมือนกันปลาเข้าทุกที่ ก็เลยว่า ใกล้บ้านดีกว่า <laughs> เออไม่ต้องไปไหนไกลและอย่างอ่ะที่คลิปที่แล้วนะที่ผมรอดแห้วพอ เปอร์เซ็นต์ที่ เป็นหนังปลากรอบก็ผมว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเออ ก็เดี๋ยววันนี้ก็แบบผมก็ใส่หนังปลากรอบมาเหมือนเหมือนเดิมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะผมขึ้นรูปให้ดู ก็เนี่ยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู ว่ามันจะยังกินยังยังกัดอยู่ไหมไปไปรับชมกันครับ ผมเรียกว่ากูผลิตเอง เฮ้ยกัดหนอนเว้ย ไปตายไปตาย เออโดนเว้ย อะไรอ่ะโอ้เบียร์ เบียร์เยอะ ไอ้กัดหนอน กูอยู่ไม่ได้ละ นนท์มาหลอกอย่างนี้ตายดิ นนท์มาหลอกอย่างนี้ตายดิกัดหนอนอย่างเดียวเลยนนท์อ่ะตายดิยี่ตายดิ
เจอพันใหม่
ขออีกทีไว้ขอให้ขออีกสองทีไว้ จะเปลี่ยนหนอนมั่ง
สองตัวเลย
เฮ้ยรอสองเลยเหรอ
ขน ต้องเลี้ยง ขนไก่เปีย
วิ่งขนมาเริ่มเลยเว้ย
อาจารย์ผมสอนแล้วอ่ะไม่ใช่ขึ้นยกไม่ขึ้นเลย
อาจารย์บอก วิ โอ้ พระเจ้า อ้าวตกลงกัดผู้เหรอ ต้องเปลี่ยนนะโปอีกแล้วเหรอ
กัดหมดกัดหมดนี่กัดหมด
เออ
ไอ้นนท์ทำอ่ะแบบนนท์ทำนนท์ทำไหม
เออจิ๊กไก่บูเหรอ
เอาจิ๊กใส่ผู้อ่ะที่วันนั้นที่กูลง ไอ้หัวจิ๊กใส่ผู้อ่ะ
กินแล้วกลับบ้าน
วันนั้นทำวันนั้นอ่ะ หัวจิ๊กใส่เบ็ดอ่ะ
ปลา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  ใส่สายผมใส่สาย สองถุงกลับบ้าน ก่อนปลาไม่เยอะ
แม่งเดือดตอนสะพานเก่าอ่ะ
เนาะ เออ เป็นเดือดจริง อืม
ตัดจนได้
ไอ้คนไอ้คนปะ
คนนะ
คนเปีย
เปีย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 
ไอ้เปียไอ้เปีย
วิ่งอย่างเงี้ยไอ้เปียวิ่งอย่างเงี้ย
ก็ดูสายหนึ่งปอนด์ครับ
เบียร์
เปีย
อือกัดหัวจิก
มีไซส์ฝ่ามือ
กัดหัวจิก
มีกัดหนอนน่ะ
ไอ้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 รถไอ้ไอ้รถไอ้ไอ้รถ ไอ้ไอ้รถไอ้เหี้ย ไอ้ตา แกหลุดต่อหน้าไหลเฟรได้ไงวะ ดูแม่หัวร้ายดูแม่หัวร้าย โอ้ยอะไรปลาตัวแรกเดี๋ยววันนี้ไม่มีดวงอะ
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ต้องลง
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ปลา
เดี๋ยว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 
ไม่ดูหรอกนะ เอา
มอง
มอมมอมแรกแรก
ไม่แลก
เอาสีเขียว
เอาไป
อะไรอ่ะเฮ้ยลุงมด เฮ้ยเฮ้ยมีจะมีตัวนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าน้าเกิดไม่ทันอะผมบอกแล้วไง อย่าให้ผม
สีเขียว
อะไรนะ ซื้อเอาง่ายกว่า
เฮ้ย
ตกมันยากไป
เฮีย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 
ไม่ต้องมาแลกอะไรกับผมหรอกจะแลกทำไม
นี่ไง สีเขียวไง
ไม่เอา
สิบโล
เอ้า
พูดเล่น เดี๋ยวผมก็สั่งมาแล้ว
โลสองร้อย
ขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวไปกินด้วยกันแหละ
แม่งที่คีบก็มีเอามือไปจับอยู่นั่นน่ะผม
อะไรวะเนี่ยขนเหรอ มันโยยาวๆอ่ะ
ไอเปียครับไอเปียไอเปีย
ไม่ไม่กัดผมไม่กัดโนแน่
เอ้ยเอ้ย
ไม่แรงดีเว้ย
อืม เบรกตึงปีอะ
เออเออนี่นะเล่นอย่างเงี้ย
เออกากาไอโฉมอะครับ
หาหลุยอีกตัวไม่ได้นะเฟรมรอฮีอยู่นะ กูจะเล่นเล่นเล่น
มึงขึ้นหน่อยดิ มึงขึ้นหน่อยเฮ้ยจะสะบัดทำไมอะ
เอาแล้วหลุดแล้ว
ไปรถวิใหญ่วะ
นี่สวยเว้ย
ใสสวยเว้ย นี่มันใหญ่เว้ย อืม ถ่ายรูปหน่อย
เมื่อวานก็เมื่อวานไอ้พวกลูกน้องผมมันก็ลากกัน ตามอยู่ข้างนอก
ว้า
หลังแผงหอยเนี่ย มันก็ลาก ลาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮียกินโรย กินโรยใช่ใช่กินโรย เฮีย
เฮ้ยตึงยังอ่ะ
สะดุ้งเลย เฮ้ยหลุด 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 แม่งกินโรย เฮีย ไอ้แฟม ดูมันดิ
อะไรครับเนี่ย
ดูมันดิ มันโรยอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับน้องปอน
เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจไง ฟิล์ม เราไม่ได้ตั้งใจ
โอเคโอเคผมให้อภัยผมให้อภัย
เชี่ยเอ้ยเชื่อสายเดี๋ยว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  เย็ดเป็ดเอ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
อะไรว่าลมแม่งมาอย่างนี้โอ้
โอ้โหเชี่ยกัดโรย
อ๋อบัตรบัตร
ไอ้ขนแน่เลย
ใครอ่ะ
เออน่าจะเป็นโง่ขน
ระวังพันมือนะครับ
อะไรอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวแมงกะพรุนร้อน
แมงกะพรุนไฟนะ
เนี่ยถ้าไม่อยากไม่อยากให้ไปอีกไง ชอบอย่างเงี้ย
นี่ไง
ไปไปเกิดไปจริง มีตัวตามด้วย
เฮ้ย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  โอ้ ชั่วโมงตัวชั่วโมงละตัว
มันไม่โดนเลยก็จะบ่นอีก จะบอกมันก็ยังบ่นนั่นอีก ยังไง
แหลมแท่นมันมีตัวมากกว่านี้นะ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
วันไป
เงียบ
น้ำนวลกว่านี้อีกน้ำไม่ใสเลยน้ำน้ำนวลเลยแหละ
ใช่ ใช่น้ำมันมันไม่ใสที่เหมือนที่นี่อ่ะ
น้ำสีนวลเลยแหละ น้ำ
เปียเปีย ไอเปีย
มันมากี่ตัว
อะไรตัว
มันมากี่ตัวไหนดูสิ ตามไหมมันไล่กวดไหม
มีเพื่อนไหม
พี่เพื่อนไว้
มีโตนี่หว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเกี่ยวปาก
เดี๋ยวอุ้ย
เฮ้ย วันนี้อุ้ยไปสามสี่ตัวอะเช้าอ่ะ
ผมคุยไปสองตัวแล้ว ใครเป็นนะ
สังกะเท
อุ้ยหนักเลยงั้นอย่างนั้นอุ้ยหนักเลยอย่างนี้อุ้ยอุ้ยแค่ปลาหลุดนะอุ้ยหนักเลย อุ้ย อุ้ยนี่ก็อุ้ย
อ่ะครับก็สำหรับคลิปนี้นะโอ้วันนี้ ชั่วโมงละตัว ปลา เหงาเลยวันนี้เหงาเลย <laughs> วันนี้เหงาครับเออโอเคครับผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย